หอม จองตับเด้อจองเราเด้
สื่อตับมันกินโลด
แท้ๆมันจะเหลืองหอม
ไม่เหลืองได้ไงก็ทาเขามี สวัสดีจ้า มาพบกับเฮาสองคนอีกแล้วในครัวออฟฟิศวันนี้เฮาเสียดเมนู
แกงไก่ใส่เส้น
แกงไก่บ้านใส่เส้นเรามาดูวัตถุดิบกันเลยพริกแห้งหอมแดงพริกสดแล้วเราก็จะเอาไปโขลกนะคะกระชายด้วย
เริ่มจากเครื่องปรุง หอมแดง ทางนี้จะโขลก
ตะไคร้ข่าใบมะกรูดแล้วก็กระเทียม
ลงตำพร้อมกันเลยโอเค
แล้วก็จะมีผักหอมนะคะ ผักอีทู จะเป็นไก่บ้านเลยจ้า
แค่
เป็นวุ้นเส้นของเรานะคะเราจะเอาวุ้นเส้นมาแช่น้ำนะคะ เป็นวุ้นเส้นแห้งมันสิได้มีความ
แล้วก่อน
เหนียว
อันนั้นไปแกง
ผงชูรส
นี่แม่ก็เฮาคือเสียงเบา
น้ำปลาร้าออฟฟิศค่ะ
เราจะปรุงแล้วนะปรุงไก่แล้วค่อยไปรวน
โอเค
เนี่ยกระบวยที่เรา บวยหน่อยได้บวยยัง
เอาที่ถนัดค่ะนิ้วเข่าเราไม่ขวดเอาแก้วโคกได้บ่ละอ้าย
เนี่ยนะครับ
แบบยำๆก็ล่ะ
ยกมาขึ้น
เอาเลยใส่เลยใส่เลยเออนั่นแหละ
ก็ไหนนะ
ปรุงไว้ก็ได้นะเราจะปรุง
ได้แค่นั้นว่าแค่หน่อยค่ะ
ไก่ก่อน ไก่ ชูรส
เตรียมจะตู บอกว่าทางถือกัน
เกลือ
อันไม่ค่ะไม่ค่ะหลัก
ปลาร้า
ก็เจอว่าแถมใส่มาให้
บอกแล้วบ่เอาคือกันบ่มัก
ไม่มีไส้ ปกติ
เอาบอก
ไก่มันจะไม่มีไส้
เอาแล้วไส้ไก่มาจากไหน
เขาก็แยกไปขายต่างหาก
โอเคต่อไปเราจะไปรวนให้สุก
เราจะมารวนนะคะ
รวนให้สุกก่อน
รวนคน
แล้วก็เตรียมน้ำไว้นั่น ตอนนี้ดูนาฬิกาก่อน ได้ทันพอดี
25
ก่อนเที่ยง
หอมว่ะ อุ้ย โหระพาใครเอามาเนี่ย
หนุ่มมาก
อ๋อ หอม จองตับเด้อจองเราเด้
สื่อตับมันกินโลด
นี่ไก่บ้านแท้ๆมันจะเหลืองหอม
ไม่เหลืองได้ไงก็ทาเขามี
ของสด
เอาว่าสิหุงเขาลืม
หุงเขาหุงเขา
โอ้ยคือของแท้กิน
หอมบ่ หอมอีนี่
สุดปีบอก
คือพี่บอก
ที่บอกง่ายที่อีกละ
ทุกมื้อ
บอกทุกเนี่ย
บอกทุกคืนแต่ว่าบ่เป็นสูตรเก่ายักเทื่อ
แต่ภาษาจำสูตรได้ ใช้น้ำ
น้ำ
โอ้ยจะขบเลยหนักไม่แห้งเลยไม่คิดว่าแช่ขบกัน
เอินไอใส่หมอหนึ่งมาเด้อเอามาแม่
ไม่ล่ะ
ยังสิเล่นอีก
เบาสิ
กูเบามาเด้อจะได้ใส่หมอหนึ่ง
เรามาจอดอย่างไง
ภาษีว่ามาอีดีเนาะ
ต้องบัสดุครับต้องบัสดุ
เขาสิใช้น้ำไหลๆป่ะ
อุ้ยใส่น้ำเยอะสิ
มันจะได้สดนะ
หนูชอบซดน้ำ
เต็มเตรียมมานี่เคยเสีย
อืม
ของยายตุนแต่ยังว่าคืออย่างไรได้แบบไปเห็ดดัง
ใส่ผัก ทีหลังใส่เส้นก่อนนะ
แกบอกว่ามันเยอะ
ใส่อะไรกับหีจม
แต่ว่าก็แล้วแต่ไอ้เพราะมันสูตรของไอ้ใส่เท่าไหร่ก่อนก็ใส่ไปโลด
ใส่ก้อน แต่บ่พอจะใส่ไหม เออกี่เหลี่ยมใส่เสร็จ
ยืนใส่อีกเสียหน่อย เออ
เลย
ต้นหอม
หอม
โอ้
ดูไหมล่ะผักชีดูหน้ามันไม่มีผักชี
ใส่เลย
ใบอีตู
ใส่เลยใส่เลย
แกงไก่ใส่เส้นมื้อนี้ของเฮากับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่เส้น
แล้วก็จะมีลาบหมูด้วย
แล้ววัตถุดิบราคาเท่าไหร่ใกล้
วันนี้ทั้งหมดก็คือเราจ่ายไปแค่400 บาทนะคะ400 บาทแล้ว
เสร็จแล้วเสิร์ฟได้
ยั่วๆแล้วเสร็จแล้วต้องไปเสิร์ฟแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนรอแล้ว รอกินแล้วจ้า